อยู่กันในเกม Crisis Action กับผม Dark Fox นะหมายก็กลับมาคลิปนี้ก็จะมาป่วน Bio กันอีกแล้วนะฮะแล้วผีตัวนี้มันทำอะไรนะ <laughs> ผีอ้วนนะ มีการแอบนะฮะโดนยิงโดนยิงคนนี้ก็ย่อฮะย่อไปย่อไปย่อไปตายฮะเรียบร้อยโดนปืน Iron Knife เก็บไปนะฮะ มีการย่อด้วยคนนี้ <laughs> ใช้ปืน Shadow Demon นะฮะ แล้วไปลงไปทำไมนะเพื่อนเอาโดนตบเอาโดนตบเอาโดนตบนะฮะไม่ไม่นะเพื่อนไม่โดนตบตายไปแล้ว คนนี้ก็ใช้ปืน Shadow เหมือนกันนะฮะ กับปืน Iron Knife มาฮะรอต่อไป <laughs> ก็กลับมาป่วนเกมนี้กันบ้างนะเพราะว่าเล่นแต่เกม Call of Duty นะฮะเพราะว่าติดเกม Call of Duty กันตอนนี้ฮะเพราะว่าเกมนั้นมันรู้สึกแบบจะมันมากแต่ว่าเกมนี้คือมีแต่โปรนะฮะ <laughs> ก็เลยแบบไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้ฮะโปรมันเยอะนะฮะเกม Crysis เนี่ย เป็นเกมที่โปรเยอะที่สุดในบรรดาเกมมือถือที่เป็นเกมยิงวะ <laughs> เป็นเกมที่โปรเยอะที่สุดแล้วฮะในมือถือในเกมนี้นะฮะCrisis Action สงครามโปรออนไลน์นะฮะ <laughs> โอเคมา3 2เอาโดดพลาดอีก1 0คันผีเนี่ยไม่รู้ฮะผมไปละ อย่านะเพื่อนอย่ามาตบเรานะเพื่อนโอเคฮะโดดขึ้นมาละ มา ใครเป็นผีก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะวันนี้เธอใช้ปืนบูทอด้วยนะฮะ <laughs> กับปืนดูโอเหมือนเรานะฮะ วันนี้นายปืน Shadow แล้วก็อีกคนนึง นะฮะปืน Android AK นะฮะ มาป้าเนี่ยผีฮะแล้วผีมันทำไมรู้สึกมันเงียบๆนะฮะเงียบมากเลย <laughs> ผีโคตรเงียบเลยฮะ โอเคโดดไปตรงนี้ชึบ ตรงนี้ก็ไม่มีนะเคลียร์ น่าจะอยู่ตรงประมาณแถวรถไฟปะ นั่นไงยิงกันอยู่ฮะด้านหน้าเลย สวัสดีฮะเอาโดนมีดสับไปละผีมันนั่งย่อนี่หว่านะฮะไอ้คนนี้จำได้ไอ้ภาษาจีนเนี่ยที่มันย่อไปย่อมานะฮะ เก็บมาฮะกระสุนเอากระสุนเพื่อนแย่งอีกโถเว้ย ขอแล้วกันนะฮะเก็บให้หมดเลยแล้วกันกระสุนเนี่ยฮะเราไม่แบ่งเพื่อนหรอก นะฮะ มา แล้วผีอะเพื่อนผีมันอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ผีอยู่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ ตามล่าหาผีดีกว่านะคลิปนี้เพราะถ้าเกิดอยู่ตรงที่ธรรมดามันจะแบบรู้สึกน่าเบื่อนะต้องแบบออกผจญภัยกันบ้างนะฮะ <laughs> ออกวิ่งหาผีนี่แหละนะฮะ ตรงนี้มีปะ น่าจะไม่มีนะฮะด้านล่างนะด้านล่างมีหรือเปล่า มีไหมเอ่ยเอาไม่มีนี่หว่าเคลียร์มากเลยโล่งมากครับโล่งโจ้งเลยอะ แล้วใครยิงอะไรกันนะฮะเดี๋ยวก่อนด้านบนปะ ด้านบนไม่เอ่ยมีไหมอะ เฮ้ยตรงนู้นไงแวบๆ <laughs> เห็นผีแบบวิ่งหนีแวบๆนะฮะผีวิ่งหนีคนว่ะ นู่นไงมีการย่อนะฮะ นายย่อเรายิงนะฮะ ย่อยิงย่อยิงย่อยิง <laughs> สวัสดีฮะยิงไปยิงไปยิงไปแล้วคนนั้นเอามีดประสับฮะโดนลัดอีกแล้ว แล้วผีก็ไม่ตบคนด้วยนะฮะ <laughs> ในเกมนี้คือน่าจะชิวๆหรือเปล่าเนี่ยนะฮะกระสุนแล้วขอแล้วกันเพื่อนกระสุนนะเก็บมานะฮะแล้วผีล่ะ ผีอยู่ไหนเอ่ยด้านล่างหรือเปล่าไม่มีฮะเคลียร์ น่าจะตรงนี้ปะ ใครมายืนย่อกันนะ <laughs> มีคนแบบยืนย่อนะฮะ น่าจะตรงนี้หรือเปล่านี่ไงละเจอผีแล้ววันนี้นายย่อย่อย่อมีการย่อเนี่ย <laughs> ผีนายไม่ตบคนแต่เพื่อน <laughs> แล้วทำอะไรกันเนี่ย <laughs> นั่งย่อกันนะมันโคตรฮาเลยเฮ้ยโดนลัดอีกแล้วไอ้ปืน Shadow เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนไอ้ปืน Shadow เนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ผมเป็นผีก่อนนะฮะจะตบไล่ตบเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยเราขอสับแล้วกันขอสับหน่อยขอสับหน่อยนะเพื่อน เราขอคิวหน่อยแล้วกัน โดนลัดอีกแล้วใครนี้ไอ้คนนี้นะฮะเดี๋ยวก่อนนะ ต้องรอฮะต้องรอกระสุนขอแล้วกัน <laughs> แล้วผีอะเฮ้ยอ๋อตรงนี้ไงหวัดดีฮะ หวัดดีนายเราขอสับหน่อยได้หรือเปล่านะฮะ ผมว่าต้องมีคนลัดผมน่ะ เดี๋ยวก่อนนะสับไปฮะสับไปฮะ เฮ้ยผมสับตัวนี้แล้วกันสับข้ามกำแพงเลย <laughs> สับแบบทะลุกำแพงนะฮะ เรียบร้อยได้คิวด้วยสวยนึกว่าจะมีคนลัดแล้วอ่ะ เราสับได้ฮะ <laughs> ผมไปแล้ว ตอนนี้คือผีมันจะเกิดนานมากๆนะถ้าเกิดโดนสับนะฮะอีกประมาณ3วิละ2 1 0หมดเวลานะฮะว้าว <laughs> มา ตอนนี้คือของจริงแล้วนะฮะ let's go อีกประมาณ14วิใครจะเป็นผีก็มาดูกันนะฮะ10วิแล้ว 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ตรงนี้ไม่มีใครเป็นผีนะฮะ ผมว่าน่าจะตรงประมาณแถวรถไฟหรือเปล่าเป็นผีอะ ผมไปดีกว่าโดดตรงนี้ฮะชึบ แล้วก็โดดไปถึงด้วย หวัดดีนาย loading ก่อนละกันนะฮะแล้วผีอะ ผีแบบอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ฮะ รอก่อนละกันเอาวันนี้เธอ รีบขึ้นมาเร็วนะฮะเดี๋ยวผีมาผีตบคนไปหนึ่งคนแล้วฮะไม่ เพราะว่าคือตอนนี้คือผีน่าจะตบคนแล้วแหละนะฮะเอาจริงแล้วผีอะ โดนปืน Nether ยิงตายไปแล้วฮะเรียบร้อย <laughs> ไม่นะเพื่อน รอฮะรอต่อไป ผมจะไม่ซ่าแล้วกันนะเดี๋ยวตาย <laughs> ประจำตำแหน่งไว้เพื่อน โหโดนปืน Iron Knight ยิงตายไปฮะทำไมผีแบบมันเบาบางมากเลยอะเลือดเบาบางมากเฮ้ยนี่ไงผีอ้วนเฮ้ยคนนั้นระวังเธอระวัง ระวังนะ ผมว่าไม่รอดอะคนนั้นเอาโดนลัดอีกแล้ว <laughs> โถ่เว้ยโดนลัดอีกแล้วว่ะทุกทีเลย สวัสดีฮะผี3ตัวแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้โหผี4ตัวแล้ว <laughs> 4ตัวแล้วนะผี จะขึ้นมาไม่เอ่ยปาระเบิดเช็คฮะแถมให้อีกแล้วกัน5ตัวละ เฮ้ยผี Nurse หรือเปล่านะฮะเป็นไอคอนแบบนั้นเฮ้ยมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน ผีอ้วนมาแล้ว นะฮะ รอฮะรอไม่แอบไปนู่นแล้ว <laughs> มีการหลบนะฮะ โอ้แม่งผีเยอะแล้วอ่ะคนละ3คนนะฮะเฮ้ยผี Nurse จริงด้วย ต้องระวังละ Tentacle Nurse นี่ว่า เย้ยมันโดดสูงนะฮะต้องระวัง ได้มา1 kill สวยเราขอบ้างฮะ kill เนี่ย แล้วคนนั้นก็ยังย่ออีก ไอ้ <laughs> ภาษาจีนก็ยังย่ออีกฮะ เฮ้ยเราขอยิงแล้วกันไอ้ตัวเนี้ยโดนตบเลยฮะด้านหลังเข้าโอเคฮะมีคนบ้ามีคนจริงด้วย <laughs> ตบไปเลยฮะเรียบร้อยเลยมาเอาปืน Brutal Dragon M39 อีกแล้วกันนะเพราะว่าผมชอบปืนนี้ไง ปืนนี้แบบเป็น main หลักผมเลยนะปืนเนี้ยนะปืน Brutal เนี่ย <laughs> main หลักเลยนะฮะ มาอีกประมาณ8วิฮะ ใครจะเป็นผีก็มาดูกันนะฮะ 2 1 0ผมไม่ได้เป็นนะฮะ ผมว่าด้านล่างหรือเปล่านั่นไงด้านล่างด้วยผีอ้วนนี่หว่าสวัสดีฮะ ไปนู่นละ ตามมาเลยเพื่อน ระวังโดนตบไม่ทันนะเตือนไม่ทัน <laughs> โดนตบตายแล้วหนึ่งคน Hell no 2คนละเราเป็น3คนนะ <laughs> แบบมันซ่ากันไงพวกนี้ฮะมันชอบซ่ากันเลยแบบโดนตบตายเลย <laughs> โอ้โหโดนปืนซุปเปอร์ลอยยิงตายไปฮะ แต่ว่าไอ้ตรงนี้คือต้องระวังนะว่ามันสามารถกระโดดตบได้ฮะตรงรถไฟเนี่ยมันโดดตบสูงกับผี <laughs> อยู่แบบตรงไหนก็ไม่รอดฮะ มาป้ามาป้ามาป้าผีอะ ต้องระวัง <laughs> ต้องจริงจังฮะ <laughs> มาป้ามาป้ามาป้าไม่มาว่ะ ต้องรออีกฮะใครมันปาระเบิดควันวะเนี่ยมองไม่เห็นนะฮะ ควันนี่แบบสีส้มมาเลย ส้มๆดำๆนะฮะ นั่นตบอีกแล้วหนึ่งคนสี่แล้วผีสี่แล้ว <laughs> ผีสี่แล้วห้าแล้ว เย้ยมันเริ่มแบบ6แล้ว เริ่มเยอะแล้วฮะตรงนู้นไงวงแตก <laughs> วงแตกก็วงแตก วงแตกแล้วหนีมานี่เลยเฮ้ยยะ ติด hyper อินเทอร์เน็ตไปเลยฮะตอนนี้เธอตบไปฮะเรียบร้อยอีกแค่2คนเอง อยู่ไหนเอ่ยทางนี้หรือเปล่านะด้านบนนี่ไงล่ะมีการหนีนะฮะตามไปตามไปตามไป ตามหลังฮะตัวหลังตัวหลังแล้วกัน <laughs> ผมมาแล้วนายเอาเอ้ยไปหนึ่งนะเดินติด <laughs> เดินติดอีกเอาตายไปแล้ว อีกแค่คนเดียวเองนะฮะ อีกคนนึงน่าจะแอบตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ปะ แล้วก็ทางนี้ฮะ อยู่ไหนเอ่ยตรงนี้หรือเปล่า เคลียร์นะฮะ แล้วก็ทางนี้ล่ะเอาเรียบร้อยตบตายไปแล้ว <laughs> นะฮะแอบจริงด้วยมา เกมที่4หรือเปล่าเอ้ยเกมที่5สินะฮะ <laughs> เกมที่5แล้ว เกมสุดท้ายแล้วฮะเกมนี้ 9 8 7 ใครเป็นผีก็มาดูกันนะฮะ4วิละ3วิ2วิ1วิตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ ผมว่ารถไฟแน่นอนเลย <laughs> ไอ้ตรงรถไฟนะฮะ น่าจะเป็นผีกันนะฮะรถไฟเนี่ยนั่นไงโดนตบไป1คนแล้ว <laughs> นะฮะไม่ สวัสดีฮะปืน Iron Knight กับปืน Super Alloy AK นะฮะ ผี3ตัวแล้ว <laughs> รีบขึ้นมาเลยเพื่อนนะฮะ มาปะมาปะมาปะน่าจะไม่มานะฮะ <laughs> รอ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 ต่อไปฮะแล้วใครลงไปเนี่ยเฮ้ยผีมาแล้วเพื่อนระวังไอ้คนด้านล่าง โดนตบตาย <laughs> ไม่เฮ้ยอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมานะฮะ เย้ยโอเคโดนนะระเบิดผมเนี่ย ใครโดนตบอ่ะผมโดดลงแล้วกัน <laughs> ไม่อยู่แล้วบนนั้นอ่ะนั่นไงโดนตบกันที่ด้วยครับบนด้านบน <laughs> เฮ้ยอย่ามาเราขอสักคิวหนึ่งแล้วกันนะฮะไอ้อ้วน ไอ้อ้วนอย่ามาอ้วนอย่ามาอ้วน2คิวนะฮะ โดนลบก่อนมา ยิงไปฮะ เอ้ยเอ้ยเดินติด เดินติดอีก <laughs> ไม่อีก2คนฮะตบไปเรียบร้อยอีกแค่คนเดียวเองอยู่ไหนเอ่ย ทางนู้นปะ เดี๋ยวก่อนนะ เขาแอบอีกแล้วไอ้คนนั้นอะ แอบกันอีกแล้วนะเล่นซ่อนแอบกันอีกแล้ว แต่แอบตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ปะ หรือว่าทางนู้นหรือเปล่า แต่แป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้ก็ไม่มีฮะ อ๋อ ตรงนู้นนี่หว่า <laughs> ผีก็ชนะไปนะ ก็จบเกมนะฮะ เย้ ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ ก่อนแล้วกันผมก็ให้ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกัน ก็บ๊ายบาย